สวัสดีครับ อยู่กับบอลคลับครับ วันนี้บอลคลับจะทำกับข้าวนะครับ ให้กับทุกท่านได้ชมกัน อันนี้เป็นหมูสับนะครับ หมูสับ อันนี้เป็นใบกะเพรานะครับ ทุกคนอาจจะเดาออกแล้วว่าผมจะทำเมนูอะไรนะครับ ถูกต้องแล้วครับ ก็คือกะเพราหมูสับนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับ อันดับแรก ตั้งก่อน ตั้งกล้องก่อน ตั้งกล้องตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย เรามีครกนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะมาโขลกพริกนะครับ กับกระเทียมก่อนนะครับ เอาเยอะๆ เลย นี่ มันจะสั่นไหมเนี่ย กระเทียมได้แล้ว ต่อไปเป็นพริกนะครับ หนึ่ง ตรงนี้ โขลกพริกครับ โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ได้พริกกับกระเทียมแล้วนะครับ ลำดับต่อไป หาเตา เพราะว่าวันนี้เราไม่มีแก๊สนะครับ เราก็จะเป็นเตาถ่านนะครับ เตาถ่านกัน หาเตาก่อนนะ เอ๊ะ เตาอยู่ไหนเนี่ย เตา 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 โอ้โห เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว โอ้โห ทุกคน แล้วมันจะใช้ได้ไหมเนี่ย ให้ทุกคนดูนะครับ นี่คือสภาพเตาของเรา
Oh my God!
โอ้โห เย็ด เตาพัง โอ้ย เดี๋ยวต้องหาวิธีอื่นนะครับ เดี๋ยวหาวิธีอื่นก่อน เดี๋ยวคงหาไม้ เดี๋ยวคงหาไม้นะครับ หา อะไรก็ตามนะครับ มาทำแทนเตาให้ได้นะครับ เดี๋ยวขอเวลาเตรียมเตาแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับ เราได้เตามาแล้ว คือแบบเตาแบบ โอเค ได้เตามาแล้วเรามาจุดไฟกัน เรามาก่อไฟกัน โดยใช้หนังยางนะครับ คือเป็นการทำกะเพราหมูสับที่แบบทรหดมากนะครับ เตาแก๊สก็ไม่มี แต่เตานี้น่าจะช่วยได้นะครับ ได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวมาลองดูกัน โอ้ยร้อนร้อนร้อน ขอให้ติด ขอให้ติด ขอให้ติดเถิด ขอให้ติดเถิด สาธุสาธุ ขอให้ติดเถิดนะครับ ติดแล้วครับทุกคนฝีมือไม่ธรรมดานะครับ ในการก่อไฟ คิดว่าติ๋วครับ วิชาลูกเสือเก่า ยังไงก็ได้อยู่แล้ว ไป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 ทางนู้น สาเหตุนะครับ สาเหตุที่เวลาเราก่อไฟนะครับ แล้วก็แบบมีควันเยอะๆแบบนี้นะครับ ก็คือควันพวกนี้นะครับ มาจากความชื้นนะครับที่อยู่ในไม้นะครับที่อยู่กับไม้ เพราะฉะนั้นไฟนะครับก็จะไล่ความชื้นออกให้หมดนะครับ ควันก็จะหาย แต่ว่าถ้าความชื้นออกไม่หมดนะครับ มันก็จะมีควันอย่างนี้แหละครับไม่ไหวละ กระทะมาแล้ว นี่คือได้นะครับเนี่ย คือแบบว่าอันนี้ก็เป็นที่วางกระทะได้เลย โอ้แต่ร้อน นี่ แล้วก่อนที่เราจะทำกะเพรา เดี๋ยวเราทำไข่ดาวกันดีกว่า ใส่น้ำมันหมูลงไป โอ้ มาได้ไงเนี่ย วิธีการทอดไข่ดาวก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับไข่นะครับ ก็คือเราปล่อยให้ไข่ดาวเขาสุกไปเองเลยนะครับ แต่ว่าก็ยุ่งหน่อยเพราะติดกระทะละ เหมือนรู้อ่ะ เหมือนรู้อ่ะ แบบเหมือนชำนาญอ่ะ เหมือนเป็นเชฟกระทะแบบ โอ้โห เฮ้ยแต่ไข่ดาวสวยนะครับ ไข่ดาวสวย แต่ว่าติดกระทะนิดนึง โอเค ได้แล้วหนึ่งฟอง ต่อไป ตอนนี้ไข่ดาวเสร็จแล้ว ตอนนี้ต่อไปเราจะแบบทำกะเพราหมูสับนะครับ โอ้ย เป็นการทำกับข้าวที่แบบทรหดทรมานมากเลย ร้อน <laughs> คือหมุนแบบรอบทิศแล้วเนี่ย
ทอดยังไง
กะเพราหมูสับครับ
ผม
เดี๋ยวใส่พริกลงไปอีกนะครับ เพื่อให้มันเผ็ดจัดจ้านนิดหน่อย เพราะผมชอบเผ็ดๆ ฮ่า เห็นผมไหม เป็นกะเพราหมูสับที่แบบว่า มันทำยากมากเลยนะ คือแบบเนี้ย ดูไฟ แล้วแบบมันร้อนน่ะ คือมันร้อนน่ะ เข้าใจไหมทุกคน แล้วเตานั้นก็แตกด้วย แล้วก็แบบ ไอ้แก๊สน่ะ แก๊สก็ไม่มีด้วยวันนี้ แก๊สหมด โอ้ สุดยอดมาก โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับว่าจะอร่อยไหม หรือจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชิมกัน โอเคนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ กะเพราปลาหมึก เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> กะเพราหมูสับนะครับ นี่หน้าตา เฮ้ย ผมว่ามันน่ารับประทานนะครับ เห็นไหม หน้าตา แล้วก็มีไข่ดาวด้วยนะครับ ไข่ดาวเราสามฟอง ไม่สุกนะครับ มีสุกฟองหนึ่งนะครับ แต่ว่าทีเด็ดวันนี้นะครับ เราทำอาหารนะครับ ด้วยเตาแบบหาแบบเศษอะไรก็ไม่รู้นะครับ มาทำเป็นเตา คือว่าสนุกนะ ผมว่า <laughs> มันสนุกดี ทุกคนเห็นผมไหม อันนี้กะเพราปลาหมึก นี่ไข่ดาว เห็นไหม โอเค ไปแล้วนะครับ คือสองอย่างนี้นะครับ เราไม่ได้กินกับข้าวสวยนะครับ แต่ว่า <laughs> เราจะกินกับข้าวเหนียว ทุกคนเคยทำไหม เคยกินไหม คือแบบกินแบบกะเพราปลาหมึก กะเพราอะไรก็ได้กับข้าวเหนียวอย่างเงี้ย นี่ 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 อย่างนี้เลยนะครับ ดู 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 อร่อยไหมนะ อร่อยไหมนะ ครั้งแรก อร่อยนะ รสชาติกลมกล่อมไม่เค็มนะครับ แล้วก็เป็นแห้งๆ คือผมชอบเวลาถ้าเป็นกะเพราชอบแห้งๆ แบบนี้นะครับ อร่อย อีกคำหนึ่ง อันนี้เอาไข่ดาวด้วย ไข่ดาวด้วยนะครับ ว่างๆ ทำกับข้าวกินเองนะครับ อยากให้ทุกคนได้หัดทำกับข้าวบ้างนะครับ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวก็เป็นเอง เดี๋ยวก็อร่อยเอง อีกคำหนึ่งนะครับ สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะกินข้าวนะครับ เพราะว่าอันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็พอดีนะครับ ไม่สุกมาก แต่ว่าชอบเนี้ย คือแบบครั้งแรก แต่อร่อยได้ขนาดนี้แบบมัน โอ้โห มันพูดอร่อยแบบไหลแบบเยอะมากเลยตอนเนี้ย พระอาทิตย์ตกนะครับ ทำกับข้าวไม่ทัน สุดยอด บ๊ายบาย ฝากติดตามด้วยนะครับ BallClub YC